โอเคครับ ก็วันนี้ผมมาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Squid Game นะครับ แล้วใน part นี้เนาะ เดี๋ยวผมจะมีไปเกรียนเขา อ่า เป็นการเกรียน เป็นการเกรียนขำๆนะครับ ทุกคน เดี๋ยวรอเวลาแป๊บนึงนะครับทุกคน เฮ้ยนี่นักรบในนักรบนักรบ นี่ชุดนักรบนะครับทุกคน นี่เดี๋ยวเรารอเวลาประมาณ สี่สิบ กว่าวินาทีเนาะ เป็นการเกรียนซะมากกว่านะครับในคลิปนี้ เน้นฮาเน้นฮาอ่าเน้นฮาโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นบั๊กอะเมื่อกี้เอาใกล้แล้วนี่ใกล้แล้วนี่เดี๋ยวเข้าไปก่อน คนยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ เกรียนสนุกดีเดี๋ยวเราพิมพ์ได้นะครับทุกคน โอ อ่า โอนะ ไปกันแล้วทุกคน อ่า มาด่านนี้เลย เอานี่นอน นี่นี่นอน โอ้ย ตายเหรอ โอ้ยเดี๋ยว <laughs> เออ โดดแล้วก็ล้มอ่ะ ดู ดูดิ โดดแล้วก็ล้มอ่ะ เราเกรียนเขานะครับทุกคน ไม่รู้ว่าจะโดนเกรียนคืนหรือเปล่านะ เออ เกรียนเกรียน เอ้ย เอ้ย เหยียบดิ เหยียบดิ เหยียบ เอา โอ้ย เกือบตายอยู่ <laughs> ทุกคน โอ้ย เกือบ โอ้ย ใครโดนยิง อ้า โดน โดน เอ้ย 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 โอ้ย เกือบ <laughs> เฮ้ย ใครโดนยิง โอ้โห ไปเกรียนเขาเลยครับ โดนยิงดิ เกรียนน้องสาวดีกว่า โอ้ตาย ตาย ตายต่อหน้าเลย เอ้ย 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 โอ้โห โดดกลับไปแล้ว โอ้นี่ก็ตายครับข้างๆ เดี๋ยวเราต้องปกป้อง อ่า น้องผู้หญิงคนนี้นะ เอ้ย โอ้โห กลับหยุด ไม่ทัน น้อง น้องไปแล้วๆน้อง เออ เกรียนนะครับ ตอนนี้เราเกรียนเขาอยู่ เหยียบหัวเนาะ เอ้ย โอ้โห เกือบไปแล้ว โอ้ นี่เรา เข้าแล้วเราไปกวนเขาดีกว่า เราไปกวนเขาดีกว่าเราไปกวนเขาดีกว่า กวนก็บังไว้บังไว้ไม่ให้ไป เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว เราอย่าให้ไปเราอย่าให้ไป โหล้ม <laughs> โอ้ผ่านหมดเนาะ เฮ้ยใครโดน โอ้ยโอเค โอเคเกมแรกนี่เราเกรียนเขาไม่สำเร็จนะ เกมที่สองเนี่ยเราต้องรอดนะคือเกมนี้เนี่ย เป็นการแกะรูปน้ำตาลนะครับ เราก็เกรียนเขาไม่ได้ เพราะเราต้องผ่านให้เสร็จก่อนเราค่อยไปกวนเขา น้องผู้หญิงคนนั้นผ่านอยู่หรือเปล่า โอ้ได้ลูกกลมๆสบายบอกเลย เสร็จอย่างนี้กวนเขาสนุกเลย เอาแล้วเอาแล้ว เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้นี่ได้ล่มอันนี้ได้ล่มโอ้โหล่ม ยากหรือเปล่าน้อง ยากสุดในนี้แล้วนะเอานี่ตายโอ้โห ดูนี่ครับโดนเป่าครับน้องสาวโดนเป่า ตอนนี้ผ่านนะล่มผ่านนะ แต่น้องผู้หญิงเนี่ยได้นี่นะได้สักอะไรนะก็ได้อะไร รูปดาวหรือเปล่าเออแล้วก็โดนเป่าอ่ะเออ ตายอ่ะทุกคน <laughs> เกมนี้ก็ตายหลายศพอยู่นะทุกคนนะ อันนี้ว่าเบอร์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 เบลอเบลออะไรไม่รู้ อ่าเกมนี้คือ เกมอันนี้นะปิดไฟแล้วก็ตีนะครับทุกคนเออ เดี๋ยว เดี๋ยวเราพิมพ์ก่อนเนาะ ไปกับเราหรือเปล่า อ้าวไม่ใช่อ๋อถูก ไปกับเรา อ่าไปกับเรามีใครมาด้วยเป้า เอาเปล่าไปเป้าเราอะ อย่านะอย่าตีกันนะ เออเกมนี้คือผมจะไล่หวดล่ะ ผมจะเกรียนเขา อ่าถ้าผ่านก็ดีนะ เอาสิครับ ไล่ตีเลยตอนเนี้ยไม่รู้ผ่านหรือเปล่านะทุกคนนะ เฮ้ยตีดิตีดิ เฮ้ยอย่าดิเฮ้ยโอ้โหโดนอ่ะโดนอ่ะทุกคน ไอ้เวทมนต์เนี่ยโดนอ่ะ ตีดิตีดิเอาโดนอ่ะเป็นไงล่ะ โดดโดดเราอ่ะ เฮ้ยเราเราเราจะต้องผ่านเราจะต้องผ่านไป เฮ้ยเฮ้ยเราเราลุมเขาดีกว่าเฮ้ยเราลุมเราลุมผู้หญิงเราลุมผู้หญิง เฮ้ยเราลุมผู้หญิงเลยเราลุมผู้หญิง ลุมผู้หญิงเลย ตีผู้หญิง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  เราสู้เราสู้ผู้หญิงเราสู้ผู้หญิงเราไม่สู้ผู้ชายเฮ้ยผู้หญิงจะตายผู้หญิงจะตาย เอาดิเอาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฟพี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฟาดดิฟาดดิเอาตายผู้หญิงตายครับทุกคน <laughs> ผู้หญิงตายทุกคนนั่นน่ะตายหนึ่งศพ ตอนนี้อ่าโอเคอยู่ เราใส่เกียร์นะเราใส่เกียร์เราไม่สนครับใครมาฟาดหมดครับ เราใส่เกียร์เนาะ เฮ้ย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 โดนนี่โดนนี่โอ้ยเกือบตายเกือบตายหนีวันเฮ้ยโอ้โห เลือดเหลืองแล้วเลือดเหลืองแล้วทุกคน โอ้ยเกือบตาย โอ้ย <laughs> เกือบตายครับทุกคน ขึ้นก่อนโอ้โหโอ้ย เกือบตายครับทุกคน แต่เราเกียนได้หนึ่งคนนะ เราไปช่วยตีได้หนึ่งคนอยู่ อ่าโอเคเปิดไฟละ เก็บอาวุธเก็บอาวุธ ตายหนึ่งนะครับทุกคนเมื่อกี้ เออนั่นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะเอ้ยจะตายอีกคนนึง ได้ไหมอ่ะ เอ้ยฟาดไปทีตายหนึ่งนะเมื่อกี้ เออด่านนี้นะ จะเกียนยังไงดีอ่ะเออผมไม่ดึงนะทุกคน เงียบๆไปนะครับว่าผมจะไม่ดึงนะ อ่าตามนั้น ก็คือ จะอันนี้เอานะครับทุกคน เราจะไม่ดึงกันนะครับจะไม่ช่วยดึง เออโอเคสี่สิบวิเนี่ยเราจะไม่ดึงนะครับ
ดูดูดูนั่นดูนั่นเออหลี
อ่า
ไปแล้ว
เราจะไม่ช่วยดึงนะ
ดู
ดูดิว่าเราจะตกหรือเปล่า
ดูแล้ว
นะครับทุกคน
มันดูแล้ว อ๋อมันไม่
เราจะไม่กดเลยนะครับทุกคนดูว่ามันจะผ่านไหม
อันนี้วงกลมอันนั้นสี่
โอเคนะทุกคน
สี่เหลี่ยมกับวงกลม
อ่าก็ สรุปแล้วก็เกมนี้เราก็ผ่านไปนะครับแต่ว่าเราเกียนไม่สำเร็จนะ
แค่นี้อย่างเดียว
เราเกียนไม่สำเร็จเพราะว่าเราไม่ดึงแต่เราก็ไม่ล้มนะครับทุกคน ก็ถือว่าเกมนี้ก็มีคนผ่านหมด อ่าคราวนี้เป็นเกมนี่นะครับทุกคน เป็นเกมที่ กระจกเนาะเป็นเกมกระจกอ่า เป็นเกมกระจกเนี่ยจะเกียนยังไงดีอะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรู้ละรู้ละเออชวาปั๊บอืมเราไม่โดดเนาะ เราไม่โดดนะครับโอ้อ่าเป็นไงล่ะครับ เราค่อยๆเดินไปเนาะเราอย่ารีบเราอย่ารีบเราอย่ารีบ เอ้ยเราอย่ารีบเฮ้ยผ่านวะ วันนั้นเกียนผ่านวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวบอกนะ เฮ้ย อย่าบอกนะ อย่าบอกนะทุกคน ว่าเราผ่านเนี่ย เฮ้ยเกมนี้ผ่านเหรอ เฮ้ยใช่เหรอ ได้นะครับทุกคน เนี่ยอะไรอีกแค่มีเก้านี่ เฮ้ยรีบแล้ว เฮ้ยเอ้ยจะผ่านครับทุกคนเอ้ย ผ่านครับทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเราวันนี้เราไม่เกรียนไม่เกรียนนี่เราไม่ผ่านเหรอปกติตั้งใจเล่นนี่จะไม่ผ่านเลยนะ หาไปเกมต่อไป
แม่จ๋าไปเอาอะไร
คือเกมนี้เนี่ย
ลูกบอลกับ
เออน่าจะเป็นการฆ่ากันหรือเปล่า เออใช่ ใช่นะทุกคน อ่าแล้วแล้วแล้วเราต้องขึ้นก่อน มันน่าจะมีการฆ่ากันเกิดขึ้นนะตรงเนี้ยด่านเนี้ย
ไม่ไม่ของเล่น
นะครับเนาะ ผมว่ามันมีการฆ่ากันนั่นแหละ ถ้าด่านนี้ถ้าใครนี่อยู่ดูซีรีส์นะจะเป็นการ กินอาหารหรือเปล่า นั่นแหละ แต่ว่าเราตีแน่ เราตีแน่เกมเนี้ย เดี๋ยวก่อนรอให้สว่างก่อน นั่นไงตีกันใหญ่เลยตรงนั้น เฮ้ยตีกันใหญ่เลยว่ะ นี่มันเหลือแค่สามเหรอ ใช่ไหม เหลือแค่สามใช่ไหมหรือว่าสี่คน เฮ้ยแต่ว่าเกมนี้ผมได้เยอะนะสามร้อยกว่าเหรียญเลย เออ มาสิครับมาสิครับใครอยากบวก อันนี้อันนี้คือศพที่เราเกรียนไปนะเมื่อกี้เฮ้ยตีอยู่ตรงนี้นะมา มาดีครับก็มาดีครับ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  มาดีครับ
แม่ครับเหลือลูกบอลตก เอาไว้
มาดีครับมาดีครับเรา เราสายโหดเปล่าเราเราสายโหดเปล่าเฮ้ยเฮ้ยจะตายจะตายเฮ้ยทุกคนจะตายเฮ้ยจะตายทุกคนเลยหนีก่อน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 
มันแตกใจ
เฮ้ยจะตายอ่ะทุกคน หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน เราไปเกมสุดท้ายให้อันนี้มาว่ากัน เราต้องหนีให้รอด เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 เอาไงอ่ะ เราจะตายทุกคน โอ้ อ่ะโอเค โอ้ เอาแล้วครับทุกคน ตอนนี้เหลือกี่คนไม่ทราบ โอเค เกมนี้เป็นเกมดีดลูกแก้วหรือเปล่าโอ้ยมีกันสามคนนะ ตอนนี้มีมีคนอยู่สามคนเราจะผ่านหรือเปล่าไม่รู้นะครับทุกคน เฮ้ยเราตัวหลงใช่ไหม เราตัวหลงใช่ไหม เพราะมันมีสามคนเนี่ยเราตัวฟรีใช่ไหมอย่างนี้คือตัวฟรีใช่ไหมทุกคนใช่ไหม เออ น่าจะเป็นตัวฟรีอ่ะทุกคน
มันมา มันแอบไปตรงเนี้ย แอบเข้า
เขาน่าจะเล่นกันก่อนนะครับทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เราทาย นี้ไม่รู้จะถูกหรือผิดนะ ทายกดตัวนี้ไป ได้ไหมอ่ะ เฮ้ยเพิ่ม อ่า เพิ่ม เป็นไงล่ะครับ เออเออเออกดตัวนี้ใหม่ เรากดตัวนี้นะครับทุกคน เฮ้ย แต่ว่า part นี้ผมเล่นได้นานว่ะ โอ้เจ็ดแล้ว แจ๋วแจ๋วแจ๋วถ้าครบสิบเราจะชนะนะทุกคน นี่ตอนนี้เจ็ดแล้วเหลืออีกสามเอง part นี้ผมเล่นได้นานอ่ะ เล่นผ่านมาได้ไกลอ่ะ ปกติถึงแค่กระจกก็ตายแล้วอ่ะ อ๋อนี่ห้า เอ่อเอาคู่นะ อันนี้เป็นคู่กับขี้นะ เราก็นับลูกแก้วกัน ดูนะครับว่ามันจะเป็นคู่หรือขี้ โอเค คู่นะครับ เป็นหกเนาะ เออว่ะ เกมนี้ เฮ้ย อย่าบอกว่าชนะนะ ชนะกันสามคนนะ โอ้ บอกเลย ฮาแตกอ่ะ เฮ้ย ชนะว่ะ โอ้โห เกมนี้ เดี๋ยว คือเกมนี้มีอะไรอีก เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน คืออะไรอีก เฮ้ย อย่ามาดิ เฮ้ย อย่ามาดิ อย่าเกรียนดิ เฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว <laughs> ไอ้นี่มันกะจะเล่นผมเลยนะดูดิ นี่มันกะจะเล่นผมเลยเนี่ย โอ้โห โอ้โห ไม่ได้หรอกน้อง โอ้ยตายว่ะ ตายว่ะทุกคน โอเค เราไม่ตอบโต้ไง ก็เลยตาย โอเค สรุปเงินรางวัลเราได้อยู่เท่าไหร่ สามร้อยกว่าเหรียญนะ น่าจะสามร้อยกว่าเหรียญนะครับ อ่า ตอนนี้เงินรางวัลอยู่ที่สี่ สี่ร้อยสามสิบเหรียญนะครับ โอเคครับทุกคนก็ขอฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ บ๊ายบาย